มาต่อกันที่สาวสวยอย่างเบลล่าราณีนะคะที่ถูกจับจิ้นกับไบรท์วชิรวิชญ์หนักมากแต่ว่าเจ้าตัวดับฝันเรียบร้อยค่ะบอกว่ายังไม่มีลุ้นจ้า เคมีเข้ากันจน FC เนี่ยจับจิ้นหนักมากเลยนะคะหลังสาวเบลล่าราณีมีผลงานภาพยนตร์ร่วมกับหนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์ค่ะไม่ไหวก็มีภาพหวานฟินๆออกมาจากทริปที่ญี่ปุ่นด้วยกันทำเอาแฟนๆลุ้นนะคะอยากให้เป็นคู่จริงล่าสุดเบลล่ารีบบอกเลยค่ะว่าเป็นทริปที่ไปกับทางลูกค้าส่วนตัวไม่ได้คุยอะไรกันมากค่ะจะเป็นเรื่องงานซะมากกว่าไม่ติดหากแฟนๆจับจิ้นแต่ว่ายังคงย้ำนะคะว่าตอนนี้โสดสนิทซึ่งมีคนเข้ามาคุยแต่ยังคุยแบบปกตินะคะไม่มีอะไรที่มากกว่าเพื่อนเพราะว่าไม่มีใครให้รู้สึกพิเศษค่ะ
เป็นทริปที่ไปกับทางลูกค้าแล้วก็พาผู้โชคดีค่ะ ได้ไปเที่ยวกันก็อาจจะเป็นเพราะว่าหนังด้วยที่ทำให้แบบทุกคนชวนคิด ก็ตอนนี้ยังไม่มีอะไรค่ะ อนาคตมันเป็นสิ่งที่เราไม่รู้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตามจินได้จินได้
ตอนนี้ยังโสดไหมคะ
โสดค่ะ